สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมในช่องมิสเตอร์ 128 เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมากิน ไส้ยัดไข่นะครับผม หรือไข่ยัดไส้นั่นเองนะฮะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรกันแน่นะฮะก็เลยเรียกมันสองอย่างนะฮะและนี่ก็เป็น อันนี้จะเป็นนี่ฮะ แจ่วมะขามเปียกนะครับผมเอามากินกับไข่ยัดไส้ของเราเลยนะครับ อ่ะ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ นี่ฮะ ลองกินแบบไม่จิ้มดูก่อนเนาะ รสชาติจะมาแนวไข่ปิ้งนะทุกคนแต่ว่า ตรงไส้ย่างนี่เด็ดมาก นะฮะ เป็นอะไรที่เข้ากับเจียวมะขามนะผมว่า อร่อยครับ นะครับลมดีมากๆเลยนะวันนี้ พัดแรงมาก ฮะ อร่อยสุดๆ อร่อยมากๆทุกคนไข่นุ่มมาก เนี่ย ผมนึ่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ เอามาย่างวันนี้ เด็ดจริงๆ ดูลมฮะ สุดยอด เหมือนเดิมครับบ้านผม พัดอย่างเดียวไม่ตก ลมพัดมาให้ไฟดับเฉยๆครับ แต่ฝนไม่ตกนะ ดูครับ นี่ฮะ ราดแจ่วเยิ้มๆเลยฮะ อร่อย ไข่มันนุ่มมากๆ ใครที่ชอบทานเผ็ดนะฮะ ตามด้วยพริกได้ ตอนนี้สิ่งที่ผมคิดถึงนะฮะ คือขิงดองนะครับ อ่ะ นี่ผมฝังพริกไว้เห็นไหมฮะ ถ้าแบบว่า ได้ขิงดองมาเติมความหวานนิดนึงนี่จะเด็ดมากเลยนะครับ สำหรับใครที่ลองทำแล้วอยากให้มันแบบ ดูผิวเงาๆมันๆน่ากินหน่อยนะฮะ ตรงไส้นะอย่าตัดมันตรงนี้ออกเยอะนะฮะ ให้เหลือไว้นะฮะ เวลาย่างนี่มันจะออกครับ ผิวมันจะเงาสวยมาก แต่ช่วงนี้ผมงดมันหน่อยหนึ่งเนาะ น้ำหนักขึ้นนะฮะ นะฮะผมบอกแล้วว่าไม่ตก เมื่อกี้ยังลมพัดแรงยังครึ้มอยู่เลยฮะ แดดออกแล้วเห็นไหมฮะ ด้านหลัง นะครับ ฮะ นี่ตรงนี้เห็นได้ป่ะฮะ อร่อย ทั้งหมดที่ทำวันนี้ผมใช้ไข่ไปแค่15ใบเองนะฮะ ใช้ไม่เยอะนะฮะไข่ ไข่นุ่มมากๆทุกคน เอาไปนึ่งก่อนเนาะ นุ่มจริงๆ เอาละเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมสำหรับใครที่อยากทานนะครับผมลองไปทำทานดูนะทำง่ายๆครับผม ซึ่งมันทำง่ายมากๆเลยนะ จริงๆ เอาไข่ใส่ไปแล้วเนี่ย ใครจะไปนึ่งหรือไปต้มก็ได้นะครับ แต่ผมว่าผมแนะนำให้เป็นนึ่งด้วยเนาะ เพราะผมลองทำมานึ่งปุ๊บมันจะนุ่มมากเลยถ้าเอาไปต้มอ่ะ ไข่ข้างในมันจะเป็นฟองๆฮะ อร่อย เอาไปนึ่งอร่อยกว่า เอาแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ